ด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะท่านก็ได้ติดตามการช่วยเหลือเหตุโรงงานพลุและดอกไม้ไฟระเบิดในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดนะคะซึ่งสถานการณ์ล่าสุดก็คลี่คลายแล้วค่ะ ตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ว่านิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรค่ะได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสองหมู่สิบสี่บ้านสันทุ่งใหม่ตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็เป็นจุดที่เกิดเหตุพลุและดอกไม้ไฟระเบิดนะคะคือเกิดตั้งแต่ช่วงเมื่อวานเที่ยงแล้วเนี่ยนะคะโดยบ้านหลังดังกล่าวได้รับความเสียหายทั้งหมดค่ะได้รับความเสียหายทั้งหลังเนื่องจากเป็นพื้นที่เก็บพลุและดอกไม้ไฟซึ่งเบื้องต้นนะคะก็อย่างที่เราทราบกันว่าสาเหตุน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรครั้งนี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแปดรายและบ้านเรือนใกล้เคียงได้รับความเสียหายกว่าสามสิบหลังคาเรือนค่ะ
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการบอกนะครับว่าสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยได้คลี่คลายลงแล้ว ซึ่งภายหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้ามาสำรวจทางวิทยาศาสตร์ ก็พบว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่พบวัตถุอันตรายที่จะสามารถทำให้เกิดการระเบิดได้อีกนะครับ ขณะเดียวกันผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ระหว่างการดูแลรักษาพยาบาล ส่วนบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหาย ทางเทศบาลได้มีการเข้าไปดูแลประชาชน ให้มีที่หลับนอนครบทุกหลังแล้ว อย่างไรก็ตามจะมีการถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ตรวจสอบทุกพื้นที่ที่ได้มีการขออนุญาตประกอบกิจการเกี่ยวกับการครอบครอง จำหน่ายพลุและดอกไม้ไฟ เพื่อลดโอกาสในการเกิดเหตุสะเทือนขวัญขึ้นอีกนะครับ
ขณะเดียวกันทางเทศบาลได้เปิดศูนย์อำนวยการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยและชาวบ้านในพื้นที่ค่ะพบว่ามีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวเกือบห้าสิบรายพร้อมทั้งได้มีการปิดกั้นพื้นที่โดยรอบไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยนะคะพร้อมทั้งรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
หลังจากนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์คลี่คลายแล้วก็